มา <laughs> อืม อืมมะนาว มาเป็นหนังเลย ต้องบีบมะนาวใส่เยอะๆอืม มันไม่คาวสูตรนี้หอมมากหอมจริงๆ โคชแนสวัสดีครับ มาพี่น้อง <laughs> นี่ได้นี่เลือดเลือดแปลงสูตรของเวียดนามครับพี่น้องมาได้ครับด้วยทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมพูเชียทั้งฮ่องกงไต้หวันญี่ปุ่นฝั่งเอเชีย โซนยุโรปโซนอเมริกามากินน้ำกันพี่น้อง Hello my friend from all around the world come to join with me today. I have a salad offer uh, pork today. Let's eat delicious together. Xin chào anh em Việt Nam đến ăn công thức súp tiết canh Việt Nam với nhau. มาพี่น้องมากินน้ำกัน ว้าก่อน ก่อนกินก็ขอหนึ่งจวดหนึ่ง อู้ แช่แข็งก็จะนานหน่อย มาได้อัวเสียวให้เงาเดิมกับโซ่มาพี่น้อง จวด อืม ปะบ่อะไรอะฮัง อืม มาได้ครับเด้อคำแรกแหกมันมานี่พริก อืม หอมจับคือเก่า อืม ดูมะนาว นะ อืมมะนาว มาเป็นหนังเลย ต้องบีบมะนาวใส่เยอะๆอืม มันไม่คาวสูตรนี้หอมมากหอมจริงๆ กองทึกสุปเวียดนาม ก่อนทึกกองทึก สุปเดียดกันเวียดนาม งอนหลำบันตัวเอ้ย อืม ใครมาหนองคายอย่าลืม เลือดแปลงสูตรเวียดนามของแท้ๆเลยครับ อืม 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 อร่อย หอม เครื่องในสุกทุกอย่าง มา <laughs> อืม อืม เครื่องเคียงเขาจะแก้มพริกสด กับหอมรวมอย่างนี้พวกสะระแหน่ บะหมี่ ผักอะไรลืมชื่อสั่งไปหรอก อ่ะ อืม จับ ไปไม่เคยผิดหวัง อืม อากาศดีดี มีเสียงตัดหญ้าแล้วพี่น้องเด้อวันอาทิตย์ เพราะว่าจัดหญ้าอยู่สวนเพิ่น อืม ที่หนองคายตอนเย็นประมาณสี่ห้าโมงเริ่มอากาศหนาวแล้วครับถึงตอนเช้า ประมาณถึงอ่าสิบเอ็ดโมง ถึงบ่ายสี่โมง <laughs> ร้อนตับแตกมา ว่าเข้าใจหนาหนาว อืมพี่น้อง หอม Offer pork offer is cooking already. Already cooking. อืม อืม พริกหวาน <laughs> อืม ถ้าใครไม่เคยกินก็อยากกินตามด้วยครับนี่ผมกินมาตั้งแต่เด็กละ พริก สมัยผมเล่นที่หม้อเนี่ยใส่เป็นกำครับ บักฮุงกำหนึ่งพริกกำหนึ่ง อืม อืม แบบไหน ผักแพรวเออ <laughs> จะจะบอก แต่เวียดนามเพิ่นจะมีเพิ่นจะเป็นสีแล้วครับผักเพิ่นมัน อืม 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 ต้องแก้ม ชื่นใจ หอม อืม มันกลายอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมครับ ตูนสำหรับแซ่ผักครับซื้อมาแซ่ผักโดยตรง อืม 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 จับ นั่นหลอม จัดการ อืม อืม ก็ หอม ใบมิ้นนี่หอมมาก อืม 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 รีบกลืน อ่า เข้าผิดข้อ <laughs> แล้วผิดลืบ แซ่บหลาย บ่เหลือ <laughs> อยากกินแป้งเป็ดแต่ว่าบ่มีครับหนองคายบ่มีเลย อืม อืม ซุปเป็ด เฮ้อ <laughs> รู้สึกว่าจะอิ่มแล้วพี่น้อง อืม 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 อร่อย อืม อืม แซ่บหลาย อืม อ่ะมื้อนี้ผมพ่อจะมีเพียงนะผู้ใดมามาค่ะน้องค่ายอย่าลืมนะครับกินเอ่อแวะซื้ออ่าเลือดแปลงอ่าปลาทางจะเป็นอ่าอ่าร้านทองเจ๊ตุ๋ย เข้าไปแป๊บเดียวครับประมาณสิบเก้าครับก็ถึงแล้วครับอยู่อยู่อยู่ซ้ายมือ เอาไปอุดหนุนเจได้ครับอ่ะมื้อนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเช้าเช้าเอาวีเซียนบ๊ายบายคำเอิญเงี้ยวๆ love you all love you เวียดนามบ๊ายบายบ๊ายบาย